สบายดี มีสิมัดผักให้ถ้าแอมไปขายเนาะ มัดสองพัน ผักก็ได้ มัดสองพันนี่ก็สิขาดอยู่บ่ได้แอมเอ้ย ไปเดาะขายตอนเที่ยงนี่แหละเขาเจ้าสิกินใส่ เที่ยง กำหนึ่ง สองพัน เด็กสองพัน
แม่เพิ่นมัดผักให้ไปขายเนาะ กับหมักแตง ใส่ถุงไป
อ่อนๆผักกัน เก็บเอาแต่ดอกมัน
ผักกาดดอก
จักบาทตรงห้ามตกอีละไอ้ตัวจักเลย นะ สิบ่ได้ขายบ่มัดมักใหญ่มันสองพัน เห็นเลย มัดนี่กับมัดนี่น้อยมัดนี่ผัดใหญ่ ก็เฮ็ดบ่เท่ากัน สิได้จักมัดอันนี้ บ่ได้เก็บได้อย่างมันบ่ได้ขายนะ ຢ້ານວ່າເຂົາໄປເຮືອນຂຶ້ນເຮືອນแล้วย้านบ่ได้ขายบ่จักเด้อลูกเอ้ย เขาจะขึ้นเฮือนใหม่ซ้ำมื้อนี้ แต่ว่าวันเสาร์นี่
เราบ่ได้ออกมาเอาว่าซั่นผัก
บ่ เขาจะไปเอาผักตลาด
เดี๋ยวสิให้เบิ่งตอนแล้วพู้นเลย ไปกันเลยเนาะ แล้วแล้วบ่นี่
ได้เอาได้ได้สี่มัดนี่
สี่มัดก็แปดพันนะ มัดสองพันเนาะใส่
นี่
เออสี่มัด
ได้สี่มัดนี่
ตอนนี้ก็ สิให้บักแตงเนาะ
นี่ ได้สี่มัด แตงก็อ่อนๆนี่ บักแตงสิได้จักถุงบักแตง แต่ย้านมันบ่ขาดบ่เจอเก็บหน่อย
อืม อืม ห้าพัน
ห้าพัน ตื่มเข้าอีกก่อน ย้านมันบ่ได้ขาย เฮ็ดได้ได้นี่ ถุงห้าพัน นี่
ได้แล้วเนาะถุงหนึ่งเนาะ
ได้ถุงหนึ่ง
สิได้อยู่ประมาณสามถุงนี่แหล้วเนาะ
บ่ได้อีสาน ย้านได้แต่สองจ้าเอ้ย คันบ่เก็บมาเติมอีกจนสิได้สามถุง
เนาะ
ก่อนเอาหน่วยงามแซ่บหน่วยสิได้ก่อน เป็นสิได้ได้ แตงน้อย จังได้เนาะ เก็บมาเติมอีกแล้วนะคะ มันสิได้สามถุงนี่ตัวนี้ ตัวนี้ได้นี่ห้าพัน นี่
สองถุงเนาะ
มีสองถุง
ถุงที่สอง สิไปเก็บตื่มอีกเนาะ
สองถุง
สองถุงนี่กับนี่เนาะ นี่ นี่ ได้สองถุง
เก็บมาเติมอีก
ตอนนี้ก็กำลังจะเอาไปขายเนาะตอนนี้ ใส่กระตาไว้ก่อน ผักก็สิใส่กระตานำกันเนาะ ผักก็ดิ อืม เนาะสามถุงหมักแตง อันนี้ก็คือสมผัก
อันนี้สมพัก นี่ก็สองพัน ถุงละสองพัน สมผักกาด
เดี๋ยวไปขายกันเลยเนาะพ่อพี่น้อง สบายดีมื้อ มันนี่ก็สิไปขายเนาะผักนี่เนาะ นี่ก็ คือผักเนาะนี่ นี่ ไป ไปกันเลยเนาะพ่อพี่น้อง มักคือหยังนี่ แตงสามธงเนาะ อันสมผักเขาบ่ได้เอาไปเนาะ เพราะว่า นี่ก็นักแล้วเนาะ ไปไปกันเลย ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดเที่ยงเขาเลยเนาะ เดี๋ยวสิ ตัดภาพไปใส่ตอน ฮอดเที่ยงเขาเลยเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้จะฮอดเที่ยงแล้วเลยเนาะ เดี๋ยวสิเขาไปขายนี่ก่อนเลยเนาะ ขายผักแตง ขายฟักน้ำเนาะ ของกันสั้นๆเลยเนาะ เพราะว่า บ่ได้ ถือกันสั่นมา บ่มีบ่มีกันสั่นเนาะ ไป ตรงนี้ ซื้อฟักซอยนะ ผักผักโอ้ ผักกับบักแตง โอ้ย
เอามาถึง มาแต่พัดเนาะ
โอ้มัดซอง
เขาอยากกินกุ้ง
โอจักนี่แหละ
ยังหน่อยเด็กตามแม่มาเอาไว้เฉยสามมีพัก
เอาละมี
สามารถหาพักมัน อันนี้
บ่เอ็มได้บ่
อืม
สามารถหา
ได้
ผักนี่
ได้
อันใดแม่ในมือเจ้าหันใดเออ
นี่บ่
อืมยังมาเตียวหวานนี่
มัดเดียวเด้เด้ออย่างนั้นสามมัดหกพันนะ
ใช้สามารถหก
เอ้ยสี่มัดหกพันนะ
ไม่ใช่หัดโอ้
อันนี้เบิดนะนี่เด้หมักแตงครับ
กระดบะเนี่ย
ก็มางามแท้บักแตงนี่เอ็ม
แตงแอล่ะเด็ มันเป็นคือมันเองแหละตะเปาะตะแปะบ่ได้กินแซ่บ
ฮะ
ติดในว่าแต่
อืม
พอดีแสบเนาะตะปะตะปะ
อืม มาขายผักเนาะ
พอดีแซ่บ
แสบ
มันอ่อนตะเปาะตะแปะ ดีกินแซ่บ
พักนี่เออเขากินแล้วค่ะ
เบิดแล้วบ่อยู่สวน
เอียงผักบ่
อ่ะ
ยังอยู่
นี่ไก่เขาเก็บให้คันสิเอา
โอ้ตามอีน้องหน่อยเขาบ่มีเงิน
แหน่โอ้ยบ่ได้ถามใครเด้อ
เขาบ่มีเงิน
มื้อนั้นก็กิน ล้างน้ำแล้วมั้ยเอ็ม
อืม
บักแตง
ล้างแล้ว
เขาบ่มีเงิน
หนูล้างบ่ได้เอามาหรอก
ใส่ปุ๋ยบ่
ใส่ฝุ่นขี้แกบมาเนี่ย
อันนี้ใบอันนั้นในถุงกูหา
ย่างมา
เงินหนอนป้าไว้ใส่ก็บ่ มันหาย
ย่างมาเอาทั่วตำมา
หาเงินหน่อยมันหายาก
อันนี้เงินมึงให้กูหันสิพัน
เขา
อืมเอาตัวน่ะ เงินหน่อยปลาไว้แล้วมันยากเงินหน่อยมันหายากคือหยังเงินหน่อย
มันหาเนี่ย
ไปเศร้ามีอยู่รถมีแมงมันโต
โอ้บ่มีดอก
ก็มีไปอัน
กำลังมา
เงินสิพันนะหันเนี่ย เออในถุง ถุงเสือตัวกูห่มหัน ห่มมึงเสาหันน่ะ
อันนี้ลงมาใส่
เมื่อนั้นก็ข่อยเอาเมื่อบ้านก็มัดหนึ่ง
ตอนนี้ก็ขายขาดแล้วเนาะ เอ้ยขายบ่ทันขาดหรอกได้ สิบพันเนาะขายเลยเองเขาเพราะว่านี่ก็ ซ้ำพี่น้องตัวเองเนาะ นี่ก็คือพี่น้องตัวเองนี่แหละอุทองมีเนาะซื้อเรา เราซื้อซอย เพราะว่า นี่ก็เงินเนาะ ได้แล้วสิบพันเนาะ ได้แล้วไปพี่น้องไปไปกันต่อ เดือบักแตงสองถุงเนาะ พ่อพี่น้อง เพราะว่า เอาเขามาหวานมุกซุ่มนี้ เขาคะ เขามักซื้อเนาะจักเป็นจังใด ไปเบิ่งเพื่อน ล้างหนังต่อเนาะพ่อพี่น้อง บายบาย สิเข้าไปเฮือนนักนี้เนาะ จักสิขาดหรือบ่ขาดเนาะพ่อพี่น้อง ติดตามเบิ่งเนาะ ว่าสิขาดหรือบ่ขาด มาขาย ขาดไปแล้วเนาะ เฮือนนัง เสียงเนาะ เจ๊ ซื้อบ่บักแตง เนาะโอ้สิแล้วแล้วเนาะเฮือนนี่ทำไมก็แล้วแล้วนี่หมักแตงหมักแตง
ว่าอยากกินเบิดบ่เช้า
โอ้
เป็นยังของ
โอ้ <laughs> เหยียบน้ำ
ได้อีหยังแน่ๆค่ะ
โอ้ยมีแต่บักแตงนี่แหละซองทงประกาศขายให้อุทงมีอย่างอย่างไปเบิ่งเฮือนต่อไปเนาะโอ้แบะห้องว่ะโอ้คนคนไหคนไหบ่แบะห้องไปบักแตงเด้อบักแตงเด้ออ้ายบ่อยู่เจ้ามูทางนั้นเขาสั่นมาคามอยู่เนาะเอาเลาะคายบักแตงเนาะหมอแล้วมาสั่นมาคามมาเลาะคายบักแตงขายบักแตง
เอาซีเบิ้งโอ้ไลฟ์สดไปเลยว่ากลางแตง
เออขายบักแตงบักแตงไปป้าบักแตงเอาบ่โอ้เจ็บตีนดิ <laughs> บักแตงซื้อว่าบักแตง
ขายถุงเท่าไหร่
โอ้ยทงหาพันนี่แหละสองทงสีบ่มีหยังดอก
เขาขายสามถุงสิบสี่ถุงสิบ
บักแตงเนาะทางคุณก็สั่นมาคามเนาะไปยังต่อโอ้โอ้ยโอ้จองไปว่าจะได้จันเจือกอะไรเพิ่นว่าโอ้เบิ่งแน่นี่คนพี่ว่าอันนี้ใส่เด็กเนาะใส่เด็กเนาะไอ้นี่เบิ่งแน่
ตัดมาผมเลย
อันนี้ก็คือคนพิการเนาะนี่เนาะ
โอ้ย บางดีเบาบาง
นี่ก็คือคือคนพิการเนาะสบายดีนะสบายดีเออ้
โอ
สบายดีฝุ่นนี่สักเรื่องฝุ่นเนาะ
ถามเด็กไปดิ
เลขสิออกยังบ่เจ้าจักบ่ บ่
ถามหมอนั่นติหมอนั่น
บ่นี่เด้เด็กสิออกหยังบ่
จะออกเชื้อ
ออกเชื่อว้าย พุ่นเนาะหัวหล่นหัวได้ทำไทยเนาะไปหัวน้ำไก่น้อยวะนี่ ไปแต่นะฮะเลาะขายบักแตงเนาะวันนี้ นี่กะมาหอดเทือนพวานครับเนาะ มีไผได้อยู่ห่วยมีคนอยู่เขาไปเบิ่งนะ มีคนอยู่เนาะ โอ้เกือก ซื้อบ่บักแตงนี่ เออคือว่าอะไรเพื่อนจะมีบักแตงเนาะเขาก็ลืม เบิ่ง กลับไปเพื่อนปลาเค็มเนาะ เนี่ยบักแตงบักแตงเด้อบักแตงเด้อ <laughs> ซื้อว่าบักแตง เฮ็ดอีหยังน่ะ อู้ขัวไก่ เฮ็ดไก่อบเฟืองแล้วเพิ่นบ่ ปลาเค็ม ปลาเค็ม ซื้อว่าบักแตง บ่ บ่เนาะออกทางไหนออกทางนี้ได้บ่ ฮะ <laughs> บ่ได้สอนนี่แหละบ่จัก เออ มื้อแลงเขาสั่งกุ้งเนาะ เขาสั่งกุ้ง ไป กันต่อ โอ้เขาเฮ็ดทางใหม่เนาะ หมู่บ้านนี้ย่างเขามา ยังบ่ทันได้มีทางใหม่ จะเด็ด ซื้อว่าบักแตง แตงบักแตง
ยังก็ยังก็อยู่ก็อยู่
โอ้ยเหยียบน้ำ
กินเด้ออยู่เฮ้ยยังยังอยู่ในตู้
โอ้
ไม่ต้องพูดแล้วมาขาย
โอ้ แล้วปลูกอยู่สวนนะคุณบ่ ไปย่างต่อ ห่วย เพื่อนนี่สมาอารมณ์ดีแท้ๆเปิดเพลงเนาะเพื่อนนี่ ก็ แม่ต้องไปใส่ แม่ต้องไปใส่ บ่ ไปพู
เที่ยวไปใช้ชายไปเลย
โอ้ยสิไปเลาะขายแตงนี่แหละ อันเพื่อนบักซุก อันปลูกอยู่ว่าออกแตง เพื่อนบักซุกนี่นะ บ่ได้ปลูกเนาะเออไป ไปก่อนเนาะ คงหาพันไปสนใจกันดีเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะ บักแตงเด้อ ไปเลยอุ้ยหมา ดีก่อนน้อยหนึ่ง บักแตงบักแตง บักแตงไม่โอ้ ยังอยู่อ่ะ โอ้ ปลูกตะเลาะมาขายเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปเฮือน ไม่วางก่อนเนาะมื้อนี้ ไปเฮือนไม่วางอู้บักกุย อู้ ย่างไปย่างมาพอบักกุยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพี่ โอ้ บักกล้วยจังมันบักกล้วยอีหยังเนาะ กกน้อยๆนึงคือบักกล้วยป่านี่ก็ปานนั้น พี่น้องเคยกินอยู่บ่บักกล้วยป่า ร้านเคยกินนะบักกล้วยป่า มีเสี่ยวคนหนึ่งเนาะ เพิ่นแบบว่ารั่วลายนะซื้อสุรัตเนาะ เพิ่นก็กินเบิดในมันในซ้ำนี่ก็ไอ้เพิ่นแหละ มันหักบ่ยาวเนาะในมัน แบบว่า เพิ่นรั่วลายหั่นแหละ เพิ่นกินเข้าไปเลย บัดนี้เพิ่นก็ไปปาดไส้ติ่งเนาะ เพิ่นก็เป็นไส้ติ่ง สุก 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 มีไฟอยู่บ่ มีไฟอยู่บ่ แม่ตัวอยู่อยู่บ่สุก สุก นี่ ซื้อบ่บักขามโอ เอ้ย <laughs> บักแตง โอ้ เห็นเราปอกบักขามได้อยากให้เราซื้อบักขามเนาะ ดื่มดื่ม อืม เห็นเราปอกบักขามโอ้ สิไปข้างนั้นต่อเนาะ โอ้ ต้องอีออกไปเด้นี่ ยานี่เป็นบ้าในน้อยหนึ่งเนาะ ไปไปเห็นเรานั่งปอกบักขามอยู่ว่าซื้อบ่บักขามมาขายบักแตงเนาะ แต่บอกไปไปขายบักขาม จะคิดแนวใด ไปกันต่อเนาะ อืม บ้านมันสุก ย่างอ้อมบ้านเนาะตอนนี้กำลังย่างอ้อมบ้าน เดือบักแตง ตอนนี้ก็มาเหาะพรมคามมาเห็นงูเนาะ มันกำลังออกลูกใหม่ๆเอ้ยควายอุ้ยจะไปเว้าจังใด นี่ ควายออกลูกใหม่ๆเนาะ มันบ่สนทีเนาะ ไปไปหาดอกขาย แตงต่อเนาะโอ้เราเอาเฟืองเข้ามา โอ้ เรามาพ่นเด้อเนาะเราเอามาพ่นใช่นี่ เฮือนนั่งนี่เจ้าของเราซื้อว่าปลาแตงเนาะ ไปเบิ่ง มาเราสิซื้อหรือบ่ คอยดุนคอยเชียร์ซอยในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่งัว ເຂດນີ້ เขาก็ขายแล้วเนาะ ป้าแตง ป้าแตง ซื้อบักแตงเด้อ ห่วยสมาคมกับบักแตงแท้ๆซื้อกันนี่เนาะ เราเราบ่อยู่ฉันเนาะ อื้อไอ้โคนบ่ ขาย จะสิเอาบ่ ฮะ มันหยังอะ ไปเบิ่งบ่อยากเบิ่งบ่เออ เดี๋ยวขอย่างไป ไอ้โขนว่าโอ๊ยเขาเรียกว่าปลาแตง
เอ้ยได้แกง
ฮะ
เอ้ยอะไร
หน่วยเท่าไหร
เออ
หน่วยถ้าเป็นหน่วยกะ มันมีจักมาร์กเลยนี่
เอาพัดกัน
ฮะ ห้าพัน
ไป
นี่ยังบ่เสืออยู่นี่ นี่ เอ้าเป็นหน่วย
สองพันแต่ว่าไป
ฮึ
ก็ขายตรงโซฟา
เออ
เออบ่เสือหรอก
เปลี่ยนบอกเปลี่ยน
เห็นแต่ตัวแล้วขายห้าพันก็ขายสองพัน
เอา
เปลี่ยนเอาไหม
ขอบ่จักนี่แหละอู้บักขาม เฮ็ดจังได ขายก็ได้เนาะเห็นติ บ่ห้าพันเราซื้อ เกิบข่อยกับเกิบเจ้าคือกัน อันใดจะซื้อเกิบคือข่อย เราสิเข้ามาทางนี้เนาะ โอ้ซื้อบ่บักแตง
ไม่หยัง
บักแตง โอ้บักขาม อย่างนั้นได้กับพ่อแต่บักขามนะ อืม อืม
บ่คมบ่
โอ้สิคมได้จังไดบ่ได้ใส่หอดปุ๋ย
ฮะ
บ่ได้ใส่ปุ๋ย
เอาใส่ปุ๋ย
อืม
เอาต้องหนึ่งสี่พัน มันอ่อนแน่ก็สิบาท ไม่ได้พักลูกที่ชมมาได้เนี่ยเนี่ย
เนาะขายขายไปขายลูกให้เพิ่น หน่วยสี่พันเนาะคนตัวเอง เอ้ยทงสี่พัน ซื้อบ่บักแตง
อยู่ซื่อมึงมึงสิขายบ่มึง
บ่ขายแล้วขอย
เนี่ย มึงขายกูบ่เอา
แตงบักแตง สบายดีคลิปขายบักแตงค่ะส่งที่จบเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านในเด้อ ขายบักแตงกับบ่ขาดซ้ำเนาะเหลือถุงหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์อีกครั้งหนึ่งเนาะ บ๊ายบาย